ทำไมทุกคน request
<chuckles>
มันติดใจเอาวันนี้นุนิวมาร่วมกับ
อ่ะโอ้ย
Guess เนาะมาร่วมยินดีกับ
ครับ
Guess เป็นไงบ้างลูก
ใช่ครับวันนี้มางาน The Launching of Guess Flagship Store นะครับเป็นงานแบบว่าเปิดช็อปใหม่ที่
จ้ะ
Central World เลยครับใจกลางเมืองแล้วก็วันนี้มี Guest Girl ท่านใหม่ด้วยใช่พี่ชมพู่อารยาครับ
เออ สวยไหม
สวยมากเลยครับแล้ววันนี้แบบเมื่อกี้นั่งดูแฟชั่นโชว์ในงานเพลินมากพี่ซิลวี่ก็มาร้องเพลงด้วยครับ
เออผูกพันยังไงบ้างกับแบรนด์นี้
โหแบรนด์นี้ก็จริงๆรู้จักมานานมากๆแล้วครับเคยซื้อกระเป๋าให้คุณแม่ด้วยครับแบรนด์ Guess ใช่
เก๋ว่า เอาบอกแฟนๆหน่อยว่านี่ช็อปใหม่เขาเก๋มาเยี่ยมมาชมกันได้
ใช่ครับฝากแฟนๆนะครับมาเดินช้อปปิ้งกันที่ช็อป Guess ได้เลยนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเปิดใหม่สวยมากแล้วก็มี item แบบเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมีนาฬิกาด้วยครับรองเท้าด้วย
ก็เรียกว่านิวเป็นสายเปย์คนหนึ่ง
ล่าสุด Under the สายเปย์คนหนึ่ง Under the Sea ก็ไม่จบแถมไปประกาศสักดาว่า
อ๋อ อันเดอ
ช่วงนี้ยุ่งยุ่ง
ใช่ช่วงนี้ยุ่งๆ <laughs> ช่วงนี้ยุ่งๆแล้วก็แบบพยายาม
<laughs>
เข้าไปดู TikTok อยู่นะครับว่าเขาไลฟ์หรือเปล่าแต่ว่าเข้าไปไม่เคยตรงจังหวะที่เขาไลฟ์เลยครับบางทีไม่บางทีก็แบบเข้าไปแล้วเขาก็วันนั้นไม่ได้เป็น NPC ก็เลยอดเลยอดแย่งเลย
เราต้องเราวอนวอนขนาดไหนถึงแบบว่า อยากเข้าไปดูเอ็น
วันขนาดไหนเออก็เข้าไปดูทุกคืน <laughs> แอบเว็บเข้าไปดูทุกคืนแต่ว่าไม่เคยตรงเลยครับ
<laughs> เออ ชีวิตมันเครียดหรือไงลูกช่วงนี้
ชีวิต <laughs> ชีวิตมันแบบว่าต้องการอะไรผ่อนคลายผ่อนคลายตลกตลก
<laughs>
ที่ไม่ตรงเพราะว่าเราไม่มีเวลาช่วงกลางคืนอย่างเดียวเหรอ
<laughs> บางทีเขาแบบเขามาไม่ตรงเวลาคร
อ่า
อ๋อผิดที่เขา
ับ ใช่ผิดที่เขาเลยบางทีเขาก็มาแบบดึกมากบางทีก็มาแบบช่วงเช้าบางทีก็ช่วงไหนไม่รู้ครับเราแบบส่วนใหญ่จะว่างช่วง3 4 5 ทุ่มแต่บางทีเขามาดึกกว่านั้นหรือไม่ก็เร็วกว่านั้นเงี้ยแล้วก็ไม่ว่าง
ไม่ในฐานะ ที่เราแบบเปย์เขาเยอะได้ไปนัดแนะกับเขาไหมว่าช่วยมาช่วงให้ตรงกับหนูหน่อยอย่างนี้
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นัดเลยครับไม่กล้าคุยกับเขา
<laughs> โอ้ เพราะไหนๆเราก็มีสิทธิ์นะเพราะเราเปย์ไปเยอะมาก
หรอมีสิทธิ์สั่งให้มาไลฟ์ตอนช่วง
อ่ะลองบอกเขาดูว่าว่างตอนไหนเนี่ยลองดูดิ
เออ
อ๋อ ก็ถ้าพี่พิมพ์ว่างนะครับมาไลฟ์เวลาที่นุนิวว่างก็จะดีมากเลยครับ
<laughs>
นี่สรุปยอดเปย์เราถึงล้านยังคะเนี่ย
ยังไงถึงหรือเปล่า
<laughs> ผมเก็บเงินไว้ซื้อบ้านดีกว่าไหม <laughs> โอ้โห
<laughs> อ้าว แล้วที่เปย์เขาในนั้นน่ะ
แต่ว่าที่ไปทั้งหมดมันเรียกว่าก็แลกๆกันนะครับ
อ๋อ
ก็วันแรก
อย่าหลุดโป๊ะนะหลุดโป๊ะนะ
ไม่ถึงล้านครับอย่างมากเท่าไหร่อ่ะอย่างมากก็เกือบแสนแต่ว่า
โอ้
ไม่แต่ว่าเขาก็ให้เรากลับมาเยอะเหมือนกันครับแลกๆกันเขาให้เรามาเยอะเราเลยให้เขาเยอะด้วย
ก็เยอะ อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ๋อก่อนหน้านี้คือพี่เขาให้มา
วันผมจะมีเสียแค่แบบวันแรกๆที่เราเปย์เขาที่เขาไม่ได้ยังไม่ได้มาเปย์เรากลับครับแต่หลังจากนั้นเขาก็มาเปย์เรากลับเยอะเลย
เออ เออ โอ้ยเอ็นดู แต่ว่าพอได้เจอ เคมีของเขาเราก็สบายใจใช่ไหมเวลาได้ Under the Sea มาเนี่ย
ใช่ <chuckles> หลังจากนั้นก็คือติด TikTok มากเลยครับเข้าไปดูเยอะเลยเข้าไปสิงอยู่ใน
เออ
TikTok วันๆไม่ทำอะไรเลยครับวันหยุดก็คือไม่นอนกินก็เล่น TikTok
จริงๆหนูควรนอน
จะเอาจริงๆควรนอนครับแต่แบบนอนดึก
จริงๆหนูควรนอนนะคะ เออ
เพราะ TikTok มาหลายวันแล้วครับ
เวลา
เนี่ย
แล้วเวลาเราก็ยุ่งด้วยนะลูก
ใช่งานก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่นอน
ไหนจะถ่ายงานไหนจะถ่ายหนังถ่ายนู่นนี่นั่นอีก
แล้วเนี่ย ใช่มีเรื่อง festival จำเพลงอีก
เออ
ถ้าวันไหนเราไม่ได้ดู TikTok เราจะรู้สึกยังไง
มันเหมือนมันขาดอะไรไป
เอา
สักอย่างหนึ่งครับอย่างแบบ คืนนึงอ่ะ คือช่องที่ดูเป็นปกติเขาไม่มาเลยสักช่องครับแล้วเข้าไปแล้วเคว้งมากเคว้งคว้างแบบ
เขากลัวหนูหรือเปล่าลูก
เขากลัวหนูท้าทายระบบไง
กลัวหนูไหมหรือยังไง
ไม่เราเหมือนเขานัดเขาไม่ได้นัดกันหยุดแต่ว่าเขาหยุดแบบไม่ได้นัด
เออ
แล้วก็
ยังไงปกติแล้วหนูดูเลยลูก
เข้าปกติเข้าไปไม่ช่องพี่พิมพ์ก็จะเป็นช่องพี่ลาติเมอร์เมดที่แบบเล่นเกมอีก
เออ
อ่า
ช่องนึงครับแต่วันนั้นแบบเข้าไปแล้วไม่เจอใครเลย
ทำไมมันรู้สึกว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่า
เพราะเราไหม ถ้าช่องพี่พิมพ์อาจจะใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่หรอกครับไม่รู้นะเขาอาจจะไม่ว่างครับแต่เข้าไปแล้วแบบไม่เจอใครเลยแล้วมันเหงาอะ
เออ
เขากลัวเราทวงการบ้านหรือเปล่า
เขามีการบ้านมาส่งแล้วนะครับ ใช่แต่ว่าเขาลอกผมมาด้วย เป็นการบ้านที่เราลอกผมมา
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่หนูเหงาคนเดียวเนี่ยแฟนคลับหนูก็เหงาคิดถึงเนี่ยเมื่อวันก่อนมันมีซีนุนิวคิดถึงซีนุนิวมากผ่านเทรน
ใช่
เห็นหรือเปล่า
อ๋อ ก็เห็น
เออ
แวบๆอยู่ครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เข้า X บ่อยเพราะว่าอยู่
เห็นไหมล่ะ <laughs> เพราะอยู่ใน TikTok อย่างเดียว
เพราะว่าเรา
ใน TikTok เยอะ
พอเราไปอยู่ใน TikTok ไง
เออ
ใช่ครับแต่เห็นอยู่แต่เมื่อวานก็ มีไปเข้าไปแซวๆอยู่ครับ
เออ ชาวนี้เขาคิดถึงอย่างนี้
มัน จะแปลว่าอะไรก็ได้นะครับที่ผมพิมพ์ไปเมื่อวาน
ที่แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรไม่บอกครับ
เอา
เอ้า
ให้เขาคิดกันเอาเอง
นี่เราต้องกระจายบ้างนะลูก TikTok
TikTok
เอ๊ะ
X อะไรอย่างเนี้ยเราต้อง
X
อ๋อช่วงก่อนหน้านี้อยู่
Instagram
X บ่อยแล้วครับช่วงนี้ย้ายมา
เออ
TikTok
<laughs>
วันไหนว่างก็อาจจะมาไลฟ์อีกครับ
เออเนี่ยชีวิตอย่างเงี้ยมันวุ่นวายหรือว่าแบบไม่ได้นอนมันไม่ได้พักเพราะอะไร
เล่น TikTok
เออ
แล้วก็ไม่ยอมนอนการงานไม่ทำ
อ๋อ
<laughs> ทำอยู่
เราแต่ TikTok
<laughs> ทำอยู่ครับทำอยู่
มีใครแอบห่วงไหมว่าเตือนว่าเอ้ยเบาๆลงหน่อยมีไหมมีไหม
อ๋อมีแต่ป๊ากับม้าครับ
อ่าเห็นไหมล่ะ
<laughs> ป๊ากับม้าบอก เนี่ยนอนบ้างนะไม่ใช่นอนตีสี่ตีห้า
โอ้
อันนี้เรียกว่าไม่ได้นอน
อันนี้ไม่นอน
อันนี้
แล้วนะ
แล้วลูก
แล้วหนูทำงานกี่โมงตีสี่ตีห้าหนูนอนอ่ะ
<laughs> แบบ อ๋อแต่ว่าถ้านอนตีสี่ตีห้าจะทำออกจากบ้านสายๆอ๋อจะพอมีเวลานอนครับใช่ก็เลยเลื่อนนอนเช้ามันดูเพลินนะครับเปย์เพลินด้วย
อ๋ออ๋อ
มันซึมลึกใช่ไหมลูกพอเราดู TikTok มันซึมลึก
ใช่มันออกไม่ได้ครับ แล้วแบบดูบางทีถ้าเข้าไปไม่เจอใครก็หาช่องอื่นดูแล้วก็เข้าไป
หาเหยื่อรายใหม่หรือเปล่าลูก
อย่างเงี้ย เข้าไปเปเล่นครับ
เอออุ้ยตาย
อะไรอ่ะ
ตอนนี้ TikTok กลัวหนูแล้วนะ
<laughs> อ๋อใช่ครับผมอะมี acc ที่ไม่ใช่ acc หลักแล้วแบบเติมเหรียญเยอะมากจนมันขึ้นว่า
เออ
เติมไปไม่ให้เติมแล้วเพราะน่าจะเยอะเป็น
เป็น
bot เพราะว่าแบบเติมถี่เกิน
หรอ แล้วหนูเติมไว้ดู ไว้เปย์อย่างเดียวเลยจริงเหรอ
เติมไม่เป็น
เล
ทำไมขินาดนั้นน่ะ
ศ
<laughs> มันสนุกดีครับ
อ่ะเดี๋ยวฝาก account ทุกคนไว้ด้วย
ฝาก account หลักนะครับ acc หลุมไม่บอก
<laughs>
<laughs> แอค
แต่ว่าเปย์เยอะแน่นอน
account <laughs> ใช่ครับไปฉ่ำเลย acc หลักก็คือ @NuNew
เออ
อะไรแล้วนะ @NuNew มี underscore ไหมไม่แน่ใจครับแล้วก็ CWR ครับ
อ่ะฝากไว้เดี๋ยวเขาไปฝาก เดี๋ยวแฟนๆเขาไปฝาก account ให้นุนิวเปย์ด้วย
อ๋อแล้วก็ถ้าผมมาไลฟ์ฝากมาเปย์ผมด้วยนะครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณสายเปย์ลูก
<laughs> หมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
นะ insert นะคะ
ครับ
เออแต่มันซึมลึกจริงๆนะ
มันสนุกนะ
ใช่ไหม
ได้ปัดหนึ่งทีเราจะไม่ได้นอน
ครับ
นุนิวภาพนิ่งกล้องนี้นะจ๊ะนุนิวจ้าเนี่ย
นุนิวกล้องเราด้วยจ้า อีกแป๊บนึงอีกรูปนึงลูกเออ
ไม่ใช่แล้วมันเหี่ยวมาก
นุนิวกล้องพี่หน่อยค่ะ
หนูผอมลงใช่ไหม
นุนิวกล้องนี้นะจ๊ะ
จริงเหรอ อ๋อก็ลดเรื่อยๆแหละ